กว่าจะได้ทำในสิ่งที่ชอบสร้างเป็นรายได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องเจออุปสรรคต่างๆ มากมายเลย แล้วน้องออกัสสามารถที่จะก้าวผ่านในจุดนี้มาได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากน้องออกัสกันเลยค่ะ
อาชีพออนไลน์เขายังไม่รู้จักสำหรับคนที่แบบอายุค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วอาชีพของเรามันเกี่ยวกับของเล่นด้วยมันคือเอาง่ายๆคือมันไร้สาระมากที่จะสามารถเอาตุ๊กตาอย่างเงี้ยมาทำเป็นอาชีพแล้วก็สามารถสร้างรายได้ เอ่อผู้ปกครองเนี่ยคือแบบไม่เข้าใจเลยที่บ้านไม่มีใครเข้าใจเลยว่ามันทำอะไรอยู่แล้วแบบว่า ของพวกเนี้ยมันสามารถสร้างเงินได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็หลังจากที่เราเรียนจบมาแล้วเนาะเออเราก็ยังทำอาชีพนี้อยู่เราทำมาหกปีแล้วแล้วมันคือรายได้ของเราอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆปีต่อปีแล้วมันสามารถสร้างเงินให้เราเนี่ยเยอะมาก เออเราสามารถดูแลตัวเองได้แบบไม่เอาเงินจากที่บ้านเลย เราใช้เงินของตัวเองซื้อของด้วยเงินของเราเองแบบซื้อของใหญ่ๆชิ้นใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มที่จะเอ้ย
แปลกใจใช่ไหมคะ
มันก็ยังใช่มันก็ยังอยู่ได้นี่หรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะมันสร้างรายได้ได้จริงจริงๆเขาก็เขาก็เลยแบบเริ่มพูดคุยกับเราแล้วก็แบบ
ค่ะ
ไหนทำอะไรเขาก็แบบเหมือนกำลังศึกษากับเราอยู่ว่า
ค่ะ
อ่าไหนมันทำอะไรหรอแล้วขายยังไงอาชีพออนไลน์เป็นยังไงเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยเขาก็เริ่มเข้าถึงกันแล้ว
ค่ะ
เอ่อเทียบกับหกปีที่แล้วที่เขาไม่เคยเข้าใจเรา มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าสงสัยว่าเราเรียนจบมาทำไมแบบไม่ไปหางานทำทำไมไม่เป็นพนักงานเงินเดือนทำไมไม่เป็นแบบว่าเออมีเออ
รับราชการคร
ใช่ปูระมาณนีู้มีค่ามันมีค่าครองชีพนะมีบัตรสวัสดิการนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราเราลองมานั่งคำนวณดูแล้วเราเคยไปเป็นพนักงาน
เป็นคร
ไปเป็นพนักงานเงินเดือนอยู่แบบไปเสิร์ฟอะไรเงี้ยพี่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเราเลยและเงินเดือนที่เราได้เมื่อเทียบกับพนักงานเงินเดือนจริงๆกับเงินที่เราได้ในออนไลน์อ่ะมันต่างกันมาก
ค่ะ ค่ะ
เงินเดือนที่เราได้จากออนไลน์เราอยู่บ้านเราทำเราอยู่บ้านเราไม่อยากทำวันไหนเราก็ไม่ทำก็ได้เราจะอยากทำเวลาไหนตีสองตีสามเนี่ยการเป็นคนนอนดึกกัก็
ค่ะ
ลุกขึ้นมาทำก็ได้จะตื่นเที่ยงแล้วทำก็ได้จริงๆแล้วเราเป็นนายตัวเองงานแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องอิงอาศัยกับเวลากับระยะเวลาที่เราสร้างแบรนด์ของเราด้วยครับก็ไม่ได้แบบว่าจะไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถ้าเรารักและอยากจะทำจริงๆอ่ะอาชีพออนไลน์นี้ก็แนะนำเลยนะครับว่ามันสร้างรายได้ได้เยอะมากจริงๆ อุปสรรคทางตรงจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอุปสรรคมากเพราะว่า อาชีพออนไลน์เนี่ยมันเราไม่ได้พบปะอย่างอาชีพของเรามันไม่ได้พบปะกับลูกค้าโดยตรงอยู่แล้วแต่จะเป็นทางอ้อมก็คือพวกการขนส่งข้ามประเทศอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งช่วงโควิดแรกๆเนี่ย
ค่ะ
การขนส่งเขาปิดทางเครื่องทางอากาศนะครับเขาปิดแล้วทีนี้การไม่สามารถที่จะส่งงานให้กับลูกค้าต่างประเทศได้เราก็จะต้องรอระยะเวลาที่ ขนส่งทางอากาศเปิด เราถึงจะมี การส่งข้ามประเทศได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็โอเคขึ้นแล้วครับสามารถส่งข้ามประเทศได้ปกติ
แต่ว่าคือที่ผ่านมาก็คือลูกค้าก็เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับแล้วก็ต้องอธิบายให้เขาด้วยเพราะสถานการณ์ตอนนั้นก็ค่อนข้างแย่ ทั้งประเทศเราแล้วก็ประเทศเขา อืมก็อย่างใครที่สนใจทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าธุรกิจคล้ายๆกับกัสเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องเริ่มจากความชอบความรักของเราก่อนเพราะว่าถ้าเราได้ทำอะไรลงไปในสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราจะทำมันได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญนะครับ กัสเชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถทำได้ในเรื่องของออนไลน์เราก็จริงๆแล้วตอนนี้มันมีช่องทางการศึกษาเยอะมากช่องทางที่แบบว่าเอ่อ train หรือว่าเอ่อการเขาเรียกว่าติวเตอร์ในด้านออนไลน์เนี่ยก็ช่องทางก็คือเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะหาหาลู่ทางในอาชีพของเราที่เรารัก ลงไปในสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองมีความชอบหรือว่าอยากทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยครับไม่ต้องรอ you can I can do it you can do it too ครับ
ขอบคุณน้องออกัสมากนะคะ ที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะคะ เพื่อให้สามารถนำไปเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพ และทำในสิ่งที่ตนเองชอบได้ค่ะ นอกจากในคอร์สเรียนนี้นะคะ เรายังมีคอร์สอื่นๆ ให้น้องๆเข้าไปศึกษาไอเดีย เพื่อนำไปปรับใช้ในการสร้างรายได้เสริมในเว็บไซต์ Starfish Lab ค่ะ